มาค่ะ มาทานกุ้งกันปลาหมึกด้วยค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ อืม
ๆ
อืม หมึกก็น่าทาน เอาผักด้วยนะ จิ้มแจ่ว
ช้อนนะช้อน
นี่ค่ะน้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บ
จิ้มแซ่บ
ๆน้ำจิ้มแซ่บ
ๆปลาหมึก
ๆลองดูกันค่ะ ทุกคน อือหือ
อย่าบอกใครเชียว
อร่อยมาก อร่อยตรงน้ำจิ้มนะ
ไม่อร่อยไม่คิดตังค์
ไม่อร่อยไม่คิดตังค์ ถ้าอร่อยควักมาเลย <laughs> ถ้าอร่อยควักมาเลยค่ะ
เห็นหน้านิดนึง
กุ้ง
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล เห็นหน้านิดนึงค่ะ
มาทานกันไว
กุ้งหวานหวานด้วย
ๆ
กุ้งหวาน
สด อันนี้ขออ้วนนะคะคอเลสเตอรอลนะคะไม่เป็นไรค่ะค่อยเป็นลดนะคะ
อร่อยมาก
แซ่บ ทานกับกระถินอร่อย
กระถินอร่อยใช่ เข้ากันเข้ากัน ปลาหมึกค่ะ อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆภัตตาคารสู้ไม่ได้เลยแล้วเนี่ย ไม่มีผักกระถินก็ไม่อร่อยนะ
โผล่หน้ามาเป็นระยะ
กุ้งค่ะ กุ้งสดๆค่ะมาจากตลาดนาเกลือค่ะ วันนั้นไปซื้อที่สวน รวมยางอ่ะ ประมาณ10ตัว200 บาท220กุ้งเนี่ย แพงกันนะ
แฟนค่ะ มาถึงถิ่น มาถึงถิ่น มาถึงถิ่น
อร่อยค่ะ <laughs> ผลมากมันเลย
กินหัวกุ้ง
หัวกุ้งอร่อย
ที่ไม่ให้เห็นหน้าเนี่ยกลัวจะมุมมา เลยให้ดูแต่อาหารไปนะคะ เดี๋ยวกลัวจะเสียบุคลิกภาพ
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ อย่าอิจฉานะคะอร่อยมาก <laughs> พริกนึกว่าเผ็ดไม่เผ็ดนะ
ดมมะนาว เผ็ดนะคะไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
เหรอ
ไม่เผ็ดอ่ะ
เผ็ด พี่หน่อยกินเผ็ดเผ็ดเราต้องกินเผ็ด
พี่ว่ากำลังดี
ทานกับกุ้งดองซีอิ๊วก็อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ด
เนาะ
จิ้มซีฟู้ด
ภัตตาคารยังอายเลยค่ะ <laughs> อร่อยมากเขาบอก
วันนี้มาทานที่ลิลลี่เลสโทรอง
เลสโตรองค่ะ นี่ค่ะปลาหมึกค่ะ
อย่าลืมให้เครดิตวาสนาลิลลี่สตอรี่ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ น้ำจิ้มอร่อยอร่อย
พี่หน่อย อย่าลืมให้เครดิต
วาสนา
วาสนาลิลลี่สตอรี่ด้วยนะคะ
ค่ะอย่าลืมด้วยนะคะ
ติดตามกันนะคะ
อืม
ช่องใหญ่มาฝากช่องเล็ก
อร่อยมาก
วันนี้มาทานกุ้ง
ปลาหมึก
ปลาหมึกกับสองพี่น้องนะคะ
อืม สดๆค่ะของสดจริงๆวันนี้ ถ้าไม่มีกระถินแย่เลยนะกระถินอร่อย
ผักชีก็อร่อย
อืม
ผักชีโรยหน้า
คืออะไรนะ
อร่อย
อืม
อร่อย
อร่อย
ทานคนเดียวก็ไม่อร่อยนะ
ใช่ต้องทานกันสองคนพี่น้องถึงจะอร่อย
อร่อยมาก มันไม่เผ็ดนะคะแต่ว่าทานไปแล้วมันจะเผ็ดนะคะ
อืมใช่
พริกขี้หนูสวนไง
นี่ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บมาก
แซ่บๆ
อืม